M G T Talk M G T Talk เรียนรู้ไปด้วยกันทุกวัน เปิดใจไปแบบ M G T Talk M G T Talk ต่อกันไปไอเดียเปลี่ยนมุมคิดทุกที
สวัสดีครับ มีข่าวพาดหัวน่าสนใจจาก Bloomberg เลยครับ ที่บอกว่าตอนนี้กรุงเทพนี่เนื้อหอมสุดๆ พวกแบรนด์หรูระดับโลกอย่าง Dior Louis Vuitton เอ่อ Porsche เนี่ยเขาแห่กันมาลงทุนที่ไทยเยอะมาก
ค่ะ ใช่เลยค่ะ
เพราะมองว่ากำลังซื้อคนไทยบวกกับนักท่องเที่ยวด้วยทำให้ตลาดนี้น่าสนใจ จนมีคำถามเลยว่า เอ๊ะ ไทยกำลังจะแซงสิงคโปร์ขึ้นเป็น Luxury Hub ของภูมิภาคนี้จริงหรือเปล่า วันนี้เราจะมาลองคุยเรื่องนี้กันครับ เจาะลึกข้อมูลบทวิเคราะห์ต่างๆ ว่าเทรนด์นี้มันจริงแค่ไหน อะไรอยู่เบื้องหลังแล้วมันสำคัญกับเรายังไงบ้าง
ยืนยันได้เลยค่ะว่าเป็นเรื่องจริงมาก ๆ คือแบรนด์หรูระดับโลกตอนนี้เขาไม่ได้มองไทยเป็นแค่เอ่อ emerging market ที่แบบมาลองเชิงแล้วนะคะ แต่ตอนนี้คือขยับเป็น established market เลย เป็นตลาดสำคัญที่ต้องปักหมุดลงทุนจริงจัง เป็นสมรภูมิหลักในอาเซียนไปแล้ว
โห จริงจังขนาดนั้นเลย
มีข้อมูลชัด ๆ เลยนะคะว่า สิบสอง เดือนที่ผ่านมาเนี่ย มีร้านแบรนด์หรูเปิดใหม่ในอาเซียน ยี่สิบหก แห่ง อยู่ในไทยไปแล้ว สิบเอ็ด แห่งค่ะ
สิบเอ็ด จาก ยี่สิบหก นี่เกือบครึ่งเลยนะครับ เยอะมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีข่าวอีกว่าอีกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้า แบรนด์กำลังจะตามมาอีก
โอ้อะไรทำให้มันแบบก้าวกระโดดขนาดนี้ครับ เห็นว่าปัจจัยหนึ่งมาจากตลาดจีน ที่เคยเป็นพี่ใหญ่ของวงการตอนนี้ เหมือนจะแผ่วๆลงเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ อันนั้นปัจจัยใหญ่เลย จีนเคยเป็นตลาดที่ใหญ่มากนะคะ กินส่วนแบ่งเกือบเกือบหนึ่งใน สี่ ของโลกเลย แต่ว่าช่วงหลังๆ ยอดขายเริ่มลดลง อย่าง แอล วี เอ็ม เอช นี่ คิว หนึ่ง ปีนี้ก็ลดไป สามเปอร์เซ็นต์ในจีน
อืม ลดไปเยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ มันมีหลายสาเหตุทั้งเรื่องเศรษฐกิจเขาชะลอตัวปัญหาอสังหาอะไรแบบนั้น แล้วก็นโยบายรัฐบาลที่อาจจะไม่ค่อยสนับสนุนการแสดงความร่ำรวยเท่าไหร่
อ๋อ ครับ
รวมถึงเทรนด์ผู้บริโภคจีนรุ่นใหม่ ๆ ด้วยที่เขาเปลี่ยนไป บางคนก็หันไปเน้น quiet luxury
Quiet Luxury
ค่ะ คือใช้ของแพงนะ แต่เน้นคุณภาพดีไซน์ ไม่ได้เน้นโชว์โลโก้ใหญ่ ๆ หรือบางคนก็หันไปให้ความสำคัญกับพวกประสบการณ์มากกว่าการซื้อของ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
พอตลาดหลักอย่างจีนชะลอตัวลงแบรนด์เขาก็ต้องมองหาโอกาสใหม่ ๆ ซึ่งไทยก็เอ่อกลายเป็นตัวเลือกที่โดดเด่นขึ้นมาเลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ พอจีนซบเซาไทยก็เหมือนเป็นดาวรุ่งพุ่งขึ้นมาแทน แล้วอะไรคือแม่เหล็กของไทยเราเองบ้างครับ ที่ดึงดูดเขาขนาดนี้
อย่างแรกเลยที่ทุกคนนึกถึงก็น่าจะเป็นเรื่องท่องเที่ยวใช่ไหมคะ ทำเลเราดีเดินทางสะดวก บินจากหลายประเทศใกล้ๆ ไม่กี่ชั่วโมงก็ถึง
ครับ
แล้วนักท่องเที่ยวก็หลากหลายขึ้นด้วย แม้ว่าจีนอาจจะยังไม่กลับมาเท่าช่วงก่อนโควิด แต่เราก็ได้จากอาเซียนด้วยกันเยอะมาก เป็น สิบ ล้านคนเลย แล้วก็มีอินเดีย ตะวันออกกลาง เกาหลีใต้ พวกนี้ก็เพิ่มขึ้นเยอะค่ะ plus สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ plus ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้
อืม ตัวเลขดีเลย
แต่ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ คือกำลังซื้อของคนไทยเอง แล้วก็ในภูมิภาคด้วย
อ่ากำลังซื้อในประเทศ อันนี้น่าสนใจครับ เห็นว่ากลุ่ม Top Spenders ของเรานี่ไม่ธรรมดาเลย
โอ้โห ทรงพลังมากค่ะ กลุ่มนี้คือลูกค้าบนสุด แค่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ของลูกค้าทั้งหมดนะคะ แต่สร้างยอดขายให้แบรนด์หรูได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ทั่วโลกเลย
สองเปอร์เซ็นต์ทำยอด สามสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ แล้วคนกลุ่มนี้ในไทยก็มีรสนิยมเฉพาะตัวด้วยนะ บางส่วนเขามองว่าของแบรนด์เนมมันเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งด้วยซ้ำ
อ๋อ มีมุมมองแบบนั้นด้วย
ค่ะ บวกกับกลุ่มคนรวยหรือที่เรียกว่า เอช เอ็น ดับเบิลยู High Net Worth Individuals เนี่ย ทั้งในไทยและอาเซียนก็โตเร็วมาก คาดกันว่า เอช เอ็น ดับเบิลยู ในอาเซียนจะเพิ่มเป็น หนึ่งจุดสี่สี่ ล้านคนในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ส่วนไทยเราก็มี เอช เอ็น ดับเบิลยู เยอะเป็นอันดับ สาม ในอาเซียนนะคะ แล้วกลุ่มที่รวยมาก ๆ คือ Ultra เอช เอ็น ดับเบิลยู ในไทยเนี่ยคาดว่าจะโตอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ภายในปี สองพันยี่สิบแปด
โห เติบโตสูงมาก
นี่ยังไม่นับกำลังซื้อจากเพื่อนบ้านอย่างเช่นเมียนมาที่เข้ามาทำธุรกิจใช้จ่ายในไทยเยอะขึ้นด้วยค่ะ
ตัวเลขนี่น่าทึ่งจริง ๆ ครับ แล้วเห็นว่าตอนนี้มูลค่าตลาดแบรนด์เนมไทยแซงสิงคโปร์ไปแล้วด้วย
ใช่ค่ะ ตัวเลขล่าสุดตลาดไทยมูลค่าประมาณ สี่จุดหกสี่ พันล้านดอลลาร์ แซงสิงคโปร์ที่อยู่ราวๆ สี่จุดศูนย์หก พันล้านดอลลาร์ไปแล้ว
แซงแล้ว
ค่ะ แล้วอัตราการเติบโตของเราก็ยังเร็วกว่าด้วย ซึ่งมันก็สอดคล้องกับการลงทุนพวกโครงสร้างพื้นฐานด้าน retail ที่แบบดุเดือดมากๆในบ้านเราตอนนี้
หมายถึงพวกห้างใหญ่ๆเหรอครับ
ใช่ค่ะ กลุ่มทุนใหญ่ทั้งสยามพิววัฒน์เซ็นทรัลเดอะมอลล์เนี่ยเขาทุ่มเงินมหาศาลเลย ทั้งปรับปรุงห้างเดิม เปิด flagship store ใหม่ๆ ของแบรนด์ดังๆ แล้วก็มีการสร้างประสบการณ์ใหม่ๆด้วย อย่างคาเฟ่ของ Louis Vuitton หรือ Dior อะไรแบบเนี้ย
อ๋อ มีคาเฟ่ด้วย
ค่ะรวมถึงพวกโครงการ Mixed Use ใหญ่ ๆ อย่าง One Bangkok หรือ Central Embassy Phase สอง หรือแม้แต่ Branded Residences ที่พักอาศัยที่ร่วมกับแบรนด์หรูอย่าง Porsche หรือ Armani ก็เริ่มมีแล้วค่ะ
โอ้โห มาครบวงจรจริง ๆ ทั้งช้อปปิ้ง กินเที่ยวอยู่อาศัยเลยนะครับ แล้วเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ของไทยล่ะครับ ดาราเซเลบเหล่านี้มีส่วนช่วยเยอะไหม
มีส่วนอย่างมากเลยค่ะ พลังของศิลปินดาราไทย อย่างลิซ่าแบล็คพิงค์หรือไบรท์วชิรวิชญ์เนี่ย ดังระดับโลกจริงๆ
ครับ ดังมาก
ในงานแฟชั่นวีคต่างๆ สื่อนี่ให้ความสนใจคนดังจากไทยเยอะมาก จนเขามีการวัดสิ่งที่เรียกว่า Media Impact Value หรือมูลค่าสื่อที่เกิดจากการถูกพูดถึงเนี่ย ของไทยเราทำได้สูงถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ในงานแฟชั่นวีคซึ่งถือว่าสูงมากนะคะ
สิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ มันก็เลยทำให้แบรนด์ระดับโลกยิ่งสนใจอยากจะร่วมงานด้วย เพื่อใช้เป็นช่องทางสร้างกระแสแล้วก็เข้าถึงลูกค้าทั้งในระดับภูมิภาคแล้วก็ระดับโลกเลย
ฟังดูดีมาก ๆ เลยครับ ปัจจัยหนุนเพียบเลย แล้วถ้าลองเทียบกับคู่แข่งในภูมิภาค อย่างสิงคโปร์ที่เคยเป็นเบอร์หนึ่ง หรือเวียดนามที่กำลังมาแรงล่ะครับ เราเป็นยังไงบ้าง
ถ้าเทียบกันสิงคโปร์เนี่ยข้อดีคือ infrastructure เขาดีเยี่ยมมาก ๆ อยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าตลาดเขาอาจจะค่อนข้างอิ่มตัวหรือ saturated แล้ว การเติบโตก็จะเริ่มช้าลงนิดนึง
อืม อิ่มตัว
ส่วนเวียดนามนี่เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงเลยค่ะ โตเร็วมาก น่าจับตา แต่ว่าเอ่อโครงสร้างพื้นฐานด้าน retail โดยเฉพาะสำหรับรองรับสินค้าหรูเนี่ยอาจจะยังต้องพัฒนาอีกพอสมควร ฐานลูกค้า เอช เอ็น ดับเบิลยู ไอ เขาก็อาจจะยังเล็กกว่าเราอยู่ การจะสร้างประสบการณ์หรูหราแบบครบวงจรมาก ๆ อย่างที่ไทยกำลังทำได้ตอนนี้ ก็อาจจะต้องใช้เวลาอีกหน่อย
งั้นไทยก็เหมือนอยู่ตรงกลางๆที่แบบกำลังพอดีพอดีเลยใช่ไหมครับตอนนี้
ใช่ค่ะ เหมือนอยู่ในจุดที่ sweet spot พอดีเลย
ชัดเจนเลยครับว่าโอกาสเปิดกว้างสำหรับไทยจริง ๆ แต่พอมองภาพการเติบโตการลงทุนใหญ่ขนาดนี้ ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่ามันมีความท้าทายหรือมีอะไรที่เราต้องมองควบคู่กันไปด้วยไหมครับ
ประเด็นสำคัญเลยค่ะ คือเราจะทำยังไงให้ประโยชน์จากการเติบโตตรงนี้ มันกระจายตัวออกไป ไม่ใช่กระจุกอยู่แค่ในกรุงเทพ หรือในกลุ่มทุนใหญ่ หรือแค่กับแบรนด์ต่างชาติเท่านั้น
ครับ อันนี้น่าคิด
เม็ดเงินมหาศาลที่มันสะพัดจากตรงนี้เนี่ย จะไหลไปถึงผู้ประกอบการไทยรายย่อยๆ ได้ยังไง จะไปถึงธุรกิจท้องถิ่นหรือในภูมิภาคอื่น ๆ ได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่เลยค่ะ
แล้วในแง่บทบาทของประเทศไทยเองล่ะครับ เราจะเป็นได้มากกว่าแค่เอ่อทำเลทองให้แบรนด์หรูเข้ามาเปิดร้านขายของหรือเปล่า
นั่นคือคำถามสำคัญเลยค่ะ ว่าเราจะยกระดับตัวเองจากการเป็นแค่พื้นที่ให้เช่าขายของ ไปสู่การเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ หรือ strategic partner ได้ไหม
หุ้นส่วนหมายถึงยังไงครับ
เช่น อาจจะส่งเสริมให้เกิดการร่วมมือกัน ระหว่างแบรนด์หรูกับช่างฝีมือคนไทย หรือการใช้วัสดุจากในประเทศไทย หรือสนับสนุนดีไซเนอร์ไทยให้เขาได้ก้าวไปสู่ระดับโลก ผ่านเครือข่ายของแบรนด์นี้เลย
อ๋อ คือร่วมมือกันลึกขึ้น
ใช่ค่ะ การที่แบรนด์เริ่มหันมาร่วมงานกับศิลปินไทยมากขึ้น อันนี้ก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ แต่เราก็ต้องพยายามผลักดันให้มันเกิดความร่วมมือที่ลึกซึ้งกว่านั้น รวมถึงเรื่องการมีกฎระเบียบที่ชัดเจน โปร่งใส แล้วก็การดูแลเรื่องความปลอดภัยต่างๆ เพื่อสร้างความมั่นใจให้นักลงทุนด้วยค่ะ
อืม ครับ น่าสนใจมาก งั้นคำถามทิ้งท้ายที่น่าจะชวนให้เรากลับไปคบคิดกันต่อก็คือ ประเทศไทยจะบริหารจัดการโอกาสครั้งใหญ่นี้ยังไงดี ให้เราไม่ใช่แค่ศูนย์กลางสินค้าหรูแบบฉับฉวย แต่กลายเป็นหุ้นส่วนของศูนย์กลางสินค้าหรู ที่สามารถสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืน แล้วก็กระจายผลประโยชน์นั้น สู่คนไทยในวงกว้างได้อย่างแท้จริง